สวัสดีทุกคน สวัสดีสำหรับคนรักในการปลูกต้นทุเรียนนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูต้นทุเรียนที่ปลูกไว้โดนแดดมากๆนะครับ มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะครับทุกคน อย่างต้นนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นต้นทุเรียนที่ทำการปลูกไว้นะครับทุกคน จะเป็นการปลูกต้นทุเรียนที่ได้รับแสงแดดมากๆ โดยที่ไม่ได้บังอะไรนะครับทุกคน ก็คือต้นนี้อายุก็ประมาณ 4-5 เดือนนะครับทุกคน อย่างต้นนี้เลย ก็คือลักษณะต้นทุเรียนที่โดนแดดมากเกินไปนะครับ หลักๆเลยนะครับทุกคนที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือลักษณะใบเหลืองนะครับทุกคน ถ้าหากเรารดน้ำหรือว่าให้น้ำไม่เพียงพอให้แก่ต้นทุเรียน ก็จะทำให้ต้นทุเรียนใบเหลืองนะครับ ถ้าหากต้นทุเรียนรับแสงแดดมากจนเกินไปนะครับทุกคน ใบเขาก็จะเหลืองแบบนี้นะครับทุกคน ต้นนี้นะครับ ซึ่งผมทำการให้น้ำนะครับทุกคน ก็ในปริมาณที่ไม่มากนะครับทุกคน ซึ่งจะทำให้ต้นทุเรียนใบก็ค่อนข้างจะเหลือง และก็อีกอย่างก็โดนแสงแดดร้อนจนเกินไปนะครับทุกคน ก็คือในช่วงหน้าแล้งหลักๆเลยก็จะเป็นในช่วงหน้าแล้งที่ทำให้ต้นทุเรียนใบค่อนข้างจะเหลือง ถ้าหากรับแสงแดดมากเกินไปนะครับทุกคน สำหรับต้นทุเรียนเล็กนะครับ ก็ลักษณะแบบนี้เลย ถ้าหากว่าเราทำการรดน้ำหรือว่าให้น้ำพอดีนะครับทุกคน เพียงพอต่อต้นทุเรียนก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ยิ่งเป็นการดีนะครับที่ต้นทุเรียนรับแสงแดดนะครับ ซึ่งจะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็ว ก็คือส่วนหลักๆเลยนะครับทุกคน น้ำต้องให้เพียงพอ ถ้าหากจะทำการปลูกต้นทุเรียนไว้ในแดดจัดนะครับทุกคน ก็คือกลางแดดนะครับ ก็คือในช่วงหน้าแล้งส่วนใหญ่ถ้าให้น้ำไม่เพียงพอก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราตายนะครับทุกคน อย่างต้นนี้นะครับ ผมทำการปลูกไว้ ก็หลักๆที่เจอก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ใบก็ค่อนข้างจะเหลือง แต่ว่าเหลืองไม่มากนะครับต้นนี้ เพราะว่าผมก็ทำการให้น้ำอยู่นะครับ ให้น้ำเป็นประจำอยู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของใบก็จะเหลืองนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าได้รับแสงแดดมากจนเกินไปนะครับทุกคน ยิ่งในช่วงหน้าแล้งนะครับ ถ้าหากในช่วงหน้าฝนใบเขาก็จะเขียวเหมือนเดิมนะครับ เขียวปกติเลย โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งก็ประมาณนี้นะครับ ใบก็จะออกเหลืองๆ สำหรับใครนะครับมือใหม่ปลูกต้นทุเรียน สังเกตต้นทุเรียนของทุกๆท่านนะครับ เป็นแบบไหนบ้างเมื่อได้รับแสงแดดมากจนเกินไปนะครับ ก็สามารถแบ่งปันความรู้แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ที่พาทุกๆคนมาดูนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ